วันนี้กล้วยพาทุกคนมากินที่หม่งก๊ก
ฮ่องกง
ไม่ใช่ที่นี่เอกมัย
เอกมัยมันเป็นมณฑลไหนของประเทศจีนวะ
ประเทศจีนที่ไหนแล้วพี่บูมประเทศไทยเนี่ยแหละ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ Mongkok sukiyaki สาขาเอกมัย เป็นบุฟเฟ่หม่าล่าหัวกัวแยกหม้อไข่หม้อมัน
หม้อของฉันหม้อเธอไม่เกี่ยว
กินหม่าล่ามาเนี่ยที่นี่ครบสุดละ มีน้ำซุปให้เลือกห้าซุปแต่แน่นอนเราตั้งใจมากินซุปหม่าล่า มีน้ำจิ้มให้เลือกตักเยอะมากอยากได้น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มไต้หวันหรือน้ำจิ้มแจ่วก็มีและที่สำคัญเลยค่ะไม่ได้ก็คือน้ำจิ้มหม่าล่า น้ำจิ้มหม่าล่าอันนี้ recommend เลย ส่วนลายบุฟเฟ่มีให้เลือกครบเลยเนื้อหมูไก่เครื่องใน ผักหลากหลายชนิดแล้วก็เส้นมันเลยที่ขาดไม่ได้ ของกินเล่นก็เยอะซาลาเปาลาวาโดนหยิบไปหมดแล้ว และนี่เลยโอเด้งก็มีทุกคน นอกจากนี้ยังมีเมนูเสริมให้เติมอีกด้วย ก็มีกึ่งสำเร็จรูปของต่างประเทศก็มี อีกหนึ่งเมนูที่ต้องลองเลือดเป็ดตุ๋นซุปหม่าล่าแค่ได้กลิ่นน้ำซุปก็โคตรหอมเลย มีเมนูที่สั่งได้อีกนี่เลยเนื้อตอกไข่น่ากินมาก เคาน์เตอร์น้ำก็มีให้เลือกเยอะเลยโหกินอะไรดีเนี่ย ขอลองชาหม่งก๊กก่อนละกัน โหทุกคนนอกจากน้ำมีให้เลือกเยอะแล้วไอติมก็มีให้เลือกเยอะมาก ขนมและผลไม้ก็อยู่ที่ตู้ฝั่งนี้เลย นอกจากนี้นะก็ยังมีเฉาก๊วยให้ตักแล้วก็นี่เลยค่ะไข่มุกก็ตักได้แบบไม่อั้นเลย
โอ้โหกินซะอิ่มขนาดนี้คนละหกร้อยกว่าบาทเอง
Mongkok sukiyaki มีหลายสาขาไกลที่ไหนไปที่นั่นเช็คพิกัดได้ในเพจร้านเลยจ้า ชมคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายจ้า